ใครที่ทุนน้อยพยายามดักเล่นเอานะดักเล่นคือยังไงคือเราไม่ต้องตามเล่นทุกไม้นะครับไม้ไหนเรามั่นใจไม้ไหนเราชอบสุดๆนะครับค่อยเล่นนะครับเหมือนใครที่เล่นตามผมในกลุ่มนำเล่นนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับชอบค่อยตามไม่ชอบสวนประมาณนี้เลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่กับช่องคนมันหล่อนะครับเจอผมมังกรเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะจ๊ะโอเควันนี้มาเล่นด้วยบาคาร่าทุนหนักนะครับมาเล่นด้วยทุน 10,000 นะครับอ่ะมาดูนะครับว่าผมจะใช้เทคนิคอะไรในการเล่นนะครับแล้วก็จะได้กำไรไปเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนนะครับพูดมานะครับลงคลิปเสียให้ดูนะครับผมไม่ลงนะครับแต่ว่ามีเสียนะ คลิปที่แล้วนะครับที่ผมเล่นตามควายไปนะครับก็ เล่นให้เห็นเลยว่าเสียนะครับแล้วก็ฝากเงินเข้ามาเล่นนะครับในกลุ่มก็เล่นให้เห็นเลยนะครับว่าเสียนะครับโอเค ไม้แรกผมไปเดิมไปที่ฝั่งแดงแล้วกัน 5,000 บาทนะครับอ่ะ เทคนิค3 2 1ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะ3 2 1นะฮะ3 2 1คืออะไรใครใครอาจจะงงนะครับดูที่เค้าไพ่หลักนะครับแดงขึ้น3น้ำเงินขึ้น2นะครับก็มีโอกาสที่จะตัดแดงนะครับเป็น1นะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับไม่ได้บอกว่าแม่น 100% นะแค่เป็นโอกาสนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เขาใช้กันนะครับโอเค ไม้แรกบวกสวยๆนะครับ 4,700 นะครับโอเคกำไรเรามาละ วันนี้ขอให้ลื่นๆแล้วกันนะครับในการเล่นครั้งนี้ขอให้ลื่นๆแล้วกันนะครับอ่ะอ่านเค้าไพ่กันต่อนะครับ ผมน่าจะย้ำแดงนะไม้นี้ครับไปที่แดง 5,000 เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่นช่วงแรกนะครับจะเล่นทบ2ไม้นะครับก็คือ แบ่งทุนเราเป็น2ไม้นะครับเท่าๆกันก็คือไม้ละ 5,000 นั่นเองนะครับโอเค ไปต่อครับ ไม้นี้ทำไมผมถึงเล่นแดงนะครับเค้าไพ่ขีดแล้วก็เค้าไพ่ทึบนะครับลงแดงสวยๆเลยนะครับ โอ้โหหน้า9สวยครับ ป๊อกเลยไหม โอเคครับ7แต้มได้อยู่ผีไปโอเคครับ7เข้ามันนะครับบวกมาไม้ที่2อีกนะครับสวยๆงามๆโอ้ลื่นว่ะบวกมา2ไม้ติดเลยนะ ถือว่าลื่นถือว่าลื่นนะครับ ถ้าตามเค้าไพ่หลักก็มีโอกาสที่จะเป็น2ตัด1 2ตัด1นะครับ แต่ว่า3เกลือให้ไปแดงอะผมไป 4,000 แล้วกันนะครับโอเค3เกลือให้ไปแดงรอบนี้ผมตาม3เกลือไปแล้วกันนะครับ ถ้าเค้าไพ่หลักนี้น่าตัดน้ำเงินมากนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับแต่ว่าเค้าไพ่มีโอกาสหลอกนะครับผมขึ้นแดงอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคหน้าเราสวยนะหน้า7นะครับผีมาเอ้ยผีมาว่างั้นเอ็ดมาโอ้โหเหลือ2แต้มเลยกูไม่น่าพูดเลย โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าไปขอผีมันเลย เรียบร้อยครับไม้นี้โดนกินไปอ่ะ ยังเหลือกำไรอยู่นะครับ 5,000 นะครับโอเคน่าจะไปต่อครับไปต่อ นะครับเขาไพ่สวยอยู่นะ ถ้าไปแดงนะครับมันจะตัดเขาไพ่ขีดนะครับอ่ะผมไปที่แดงนะกันนะครับ ไม่น่าจะจับกลุ่มนะน่าจะสลับแล้วล่ะนะครับ ก็ติดเขาไพ่คู่ไปด้วยนะครับแล้วก็โบนัสไปด้วยนะครับเผื่อหมานนะเผื่อโบนัสแตกนะฮะโอเค มาไม้นี้ไม่เข้าก็เหลือทุนเท่าทุนมาถ้ามาก็กำไรโอ้โหมัน7แต้มเลยเหรอวะ มัน7แต้มเลยเหรอวะโอเคครับเราป๊อก9ไปสิครับผม ก็มาดิครับก็มาดิครับโอเคสวยๆงามครับป๊อก9มา มันสลับนะครับมันไม่ขึ้น2ตัดละเรียบร้อยนะครับกำไรขึ้นมา 9,000 แล้วนะ ไปไงต่อดี ถ้าจะตามทึบก็ตามทึบไปน้ำเงินนะครับโอเคผมเล่นตามทึบไปนะครับที่ 10,000 นะครับ จะเล่นไม้หนักแล้วนะ เอากำไรนะครับมาทบนะครับ ช่วงแรกอย่าพยายาม แนะนำอย่าเพิ่งเอาทุนมาทบมากนะครับพยายามเอากำไรเล่นปั้นให้ได้กำไรก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอากำไรมาทบเพื่อให้กำไรมันเยอะขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ แนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับส่วนใครเดินเงินแบบไหนก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพราะว่าทุนแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะผมแนะนำไม่ได้นะครับ โอเคมี3แต้มอยู่นะ โอ้3แต้มผีไป ผีไปลูกโอเคครับมันมี2แต้มครับบวกมา 9,900 นะครับไม้นี้ โอ้โคตรหวาดเสียวนะครับ โคตรหวาดเสียวอยู่นะ โอเคกำไรตอนนี้ก็ขึ้นมา 19,000 นะครับถือว่าสวยงามอยู่นะ เขาไพ่ขีดเอ้ยเขาไพ่ขีดกับทึบสวยว่ะเขาไพ่หลักก็ ดูเหมือนจะตัดเป็นปิงปองนะครับแต่ว่าขึ้นน้ำเงินแล้วกันนะครับ ช่วงนี้สวนตัวเองบ่อยนะ คือแบบห้องทุกวันนี้มันเล่นยากนะครับจะตามเขาไพ่อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องมีแบบบางจังหวะที่แบบ เลือกตัดคมๆนะครับเลือกตัดคมๆไปนะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ โอเคครับมันมี4แต้มอ่ะ6แต้มผีไปโอเคครับกินขาดกูนึกว่าจะจั่ว โอเคครับตัดคมๆไม้นี้ตัดคมๆไปนะครับ ตัดคมๆไปสวยงามอยู่นะ <coughs> และหลายจังหวะนะครับก็เราก็เลือกตัดคมๆไป ถ้าขึ้นน้ำเงินก็จะสวยเกินไปหรือเปล่าอ่ะผมไปที่แดง 4,000 แล้วกันนะครับ เลือกตามเขาไพ่ทึบไปนะ จังหวะนี้เลือกตามเขาไพ่ทึบไปนะครับ น้ำเงินไม่น่าขึ้นสูงนะน้ำเงินห้องนี้ขึ้นเยอะสุด3ไม้นะครับในช่วงเริ่มต้นนะครับ ช่วงปลายนี่คือช่วงปลายแล้วขอแต้มหน่อยโอ้โห4แต้มชิบหายละ โอ้โห ขึ้นน้ำเงินว่ะน้ำเงินขึ้นยาวอ่ะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงอ่ะก็ยังกำไรอยู่นะ20,000นะครับกำไร20,000นะตอนนี้นะครับก็เล่นสบายละแต่ว่าก็เล่นหนักเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเล่นแดงเล่นแดง อ่ะไปแดงแล้วกันนะครับ10,000นะครับเลือกตัดคมๆไปแล้วกันนะครับ จริงๆก็น่าขึ้นน้ำเงินน้ำเงินไม้ที่4อยู่นะ แต่ว่าขอตัดน้ำแดงขอตัดแดงแล้วกันนะครับที่เจ้ามือนะครับ10,000นะครับมา โอ้โหหน้ากูก็มา10ละบล็อกมาลูกโอ้โหป๊อก8โคตรสวย โคตรสวยจังหวะนี้ตัดมาคมๆนะครับโคตรสวยนะครับ มา กำไรขึ้นมา40,000ละตอนนี้ โคตรสุดไหมล่ะ สุดนะสุดนะ ตอนนี้เขาไพ่โป่งก็สวยนะสลับปิงปองนะครับ ขอขึ้นแดงอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับที่ 5,000 บาทนะ <coughs> เอากดไม่ติด เอาโอ้โห โอ้โหนึกว่ากดไปแล้วนะครับไม้นี้ไม่ได้เล่นนะ ไม้นี้ไม่ได้เล่นนะครับถ้าป๊อก8นี่กูสวยเลยนะ โอ้โหโอเคครับ ไม่มีผลอะไรเล่นไปก็เหมือนเดิมครับเสมอนะจ๊ะ นึกว่ากดไปแล้วนะเมื่อกี้กดไปนะครับนึกว่ากดไปละ โอเค รอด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 นะครับ ถึงเล่นไปก็รอดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามานี่เสมอนะครับหลังเสมอผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับไม่แนะนำให้เล่นแนะนำให้รอดีกว่านะครับ ผมไม่เล่นเหมือนกันนะรอนะครับ กำไร 30,000นะครับตอนนี้กำไร 30,000นะ <coughs> ขอรอดูสักไม้หนึ่งแล้วกันนะครับผมถึงจะเล่นต่อนะครับ ช่วงนี้ก็รอดักเอานะผมแนะนำวิธีเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ทุนน้อยพยายามดักเล่นเอานะดักเล่นคือยังไงคือเราไม่ต้องตามเล่นทุกไม้นะครับไม้ไหนเรามั่นใจไม้ไหนเราชอบสุดๆนะครับค่อยเล่นนะครับเหมือนใครที่เล่นตามผมในกลุ่มนำเล่นนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับชอบค่อยตามไม่ชอบสวนประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคต่อครับ โอ้เขาไพ่ทึบสวยว่ะ เขาไพ่ทึบสวยผมไปที่แดงนะครับออินไปที่ 20,000 เลย
ว้าว
เขาไพ่ทึบสวยนะครับถ้าไม่เข้าผมเหลือ 20,000 นะครับถ้าเข้าก็ กำไรมา 40,000 นะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคมาหรือเปล่าไม้ 20,000 ผม ไม้ 20,000 ว่าไง ขอที่สวยลูก ขอที่สวยไม้20,000ตัดแดงคมๆ ป๊อก8คมๆสวยๆตัดคมๆครับบวกมา19,000โอเคโคตรแม่น <laughs> ไม่อยากจะโม้ครับรอบนี้แม่นนะผมไม่ได้แม่นทุกรอบนะครับ แต่รอบนี้แม่นนะครับ ตัวตึงตัวตึงนะครับตัวตึง <laughs> ผมเล่นนำเล่นไลฟ์สดนะเป็นตัวตึงนะตัวตึงคือรอบสุดท้ายเลยตึงๆเอาผมไปน้ำเงิน 1,000 แล้วกัน ได้ผมก็เลิกนะครับได้กำไรก็เลิกนะครับผมเล่นให้มันเต็ม 60,000 แล้วกันนะครับเอากำไร 50,000 เลย <coughs> ผมพกทุนหนักเหมือนกันนะพกมา 10,000 นะครับแต่ว่าก็เน้นไม้มั่นใจแล้วก็ทบหนักไปนะครับ <coughs> โอ้โหเรามี0แต้มเอามันไม่มีแต้มเหมือนกันว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเรามี7แต้มครับ โอเคครับสวยงามครับผมไม้ส่งท้ายเราเข้ามาครับเอาโอเคครับก็ได้มา 60,000 นะครับกำไร อยู่ที่ประมาณ 50,000 เน้นเน้นเนื้อนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับแนวทางการเล่นผมก็ประมาณนี้เลยนะครับใครอยากเอาไปลอง เป็นแนวทางการเล่นก็ลองดูได้นะครับผมเล่นประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่เล่นต่อนะพอแค่นี้เลยแล้วกันนะครับก็เป็นว่า นะครับใครอยากให้ผมเล่นด้วยเทคนิคไหน หรืออยากให้ผมเล่นทุนเท่าไหร่นะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook มังกรสุรสิทธิ์นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะครับใครอยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นก็ดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดี ครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆ